ครับเด้อเฮียเดียนครับเฮียเดียนฟิตเฮียเดียนฟิต เป็นน้ำแข็งไงครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ ยืนขึ้นให้นี่ให้ เห็นป่ะ ครับผม นี่กับคู่ครับ นี่จะได้แบบนี้ครับจะได้แบบนี้นะครับ ที่นี่หัวเสียครับหัวเสีย กับประมาณซีซีหนึ่งหรือ2 ซีซีครับ เทใส่ฝาครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับสองฝา นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวที่นี่น้ำแข็งมันจะละลายผสมกันเองเนาะครับเนาะเขาจังผสมอีกที่หนึ่งครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับ